สวัสดีครับผมนะครับผมแจ็คเชียงดาวนะครับวันนี้มาพบกับรายการนะครับสัมภาษณ์เซียนดังภาคเหนือนะครับโดยผมนะแจ็คเชียงดาวจากเพจแจ็คเชียงดาว FC นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ต้านะครับสายตรงอาจารย์เนนวิเศษสิงห์คำนะครับเดี๋ยวเราเจอกันเลยครับ
เนี่ย
อาจารย์ต้าครับอาจารย์ก่อนจะเข้ามาเล่นพระเป็นอาชีพเนี่ยคือเรียนจบที่ไหนมาครับอาจารย์
เดิมทีผมก็เรียนเทคนิคเชียงใหม่มา
จบจากเทคนิคนะใช่ไหม
ก็จบ ปวส
แล้วตอนเรียนจบเนี่ยอาจารย์เล่นพระด้วยหรือเปล่า
เดิมทีผมไม่ได้เล่นพระครับแต่เดิมทีมีคุณพ่อ
อ๋อคุณพ่อคุณภาค
เล่นพระมาก่อนที่หน้าวัดพระสิงห์
อ๋อคุณภาคคือคุณพ่อเล่นพระอยู่แล้ว
พอ ว่างจากการเรียนก็มาหาคุณพ่อดูพระดูอะไรเล่นๆใช่ครับ
ตอนสมัยเรียนที่เทคนิคนะครับผมหลังจากจบเทคนิคมาก็คือไปทำงาน
ปวช จบเทคนิคมาก็ไปทำงานที่สันป่าตอง
อ๋อครับทำงานมากี่ปีอาจารย์
เนี่ยตลอ ทำงานได้4 ปีครับผม
ตอนทำงานเล่นไหมเราได้เล่นเราได้ซื้อได้ศึกษาไหมครับอาจารย์
ตอนทำงานผม ไม่ได้เล่นถือว่าไม่ได้เล่นเลยแต่มีพี่คนหนึ่งที่อยู่สันป่าตอง
เล่น
เล่นเครื่องราง
ถือว่าเป็นอาจารย์
ถือว่าเป็นอาจารย์
เราใช่ไหมชื่ออาจารย์อะไร
ครับผม พี่ดน
พี่ดลเนาะ
ดนวัดตะวันครับผม
พี่ดลหรือว่าตะวันนี่เป็นอาจารย์คนแรกของอาจารย์ต้าที่ว่า
ดนวัดตะวัน ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมตอนเย็นน่ะเรื่องของเรื่องคือผมอ่ะไปทำงานแล้วได้ไปถ่ายเอกสาร
อ๋อก็คือ
ถ่ายเอกสารที่ร้านพี่ดน
พี่ดลแล้วพี่
ใช่ครับแล้วก็ <coughs> พี่ดนน่ะก็มีแผงพระเล็กๆอยู่หน้าร้าน
ครับ อ๋อแล้วก็เราก็เกิดความสนใจ
แล้วก็ดู ใช่สนใจแล้วก็ ทำศึกษาไปเรื่อย
ศึกษาไปเรื่อยแล้วลาออกจากงานตอนไหนช่วงไหนครับอาจารย์ครับ
ๆโอ้
ช่วงปีไหน
ลาออกจากงานน่าจะประมาณปีน่าจะ58นะอาจารย์
58เนาะเข้าวงการมาก็คือประมาณปี 2558 ก็เลยเข้ามาสู่วงการแบบเครื่องรางแบบเต็มตัวโดยการแบบมีอาจารย์ดลนำชักชวนกันเข้ามาเพื่อที่จะมาวงการ
ใช่ ใช่ใช่ครับประมาณนั้น ใช่ครับ ใช่ครับเข้ามาในชมรมเครื่องราง
จุดกำเนิดในการเข้ามาเป็น
ใช่ใช่เล่นเครื่องราง
ทำอาชี
ใช่
พขายเครื่องราง โดยตรง
ใช่
โดยไม่ทำอาชีพอื่นเลย
ถูกต้อง
นี่เพื่อนๆสมาชิกอาจารย์ต้าเนี่ยมีช็อตมหัศจรรย์คือซื้อแบบซื้อถูกขายแพงเนี่ยในชีวิตอาจารย์ต้าเนี่ยวงการผ้าเนี่ยอาจารย์มีช็อตไหนที่แบบซื้อแบบทุ่มๆบ้างซื้อแบบซื้อถูกที่สุดแต่ขายได้แบบกำไรเยอะ
น่าจะเป็นกุมารอาจารย์เนนครับผม
กุมารอาจารย์เนน
ใช่ขนาด
ซื้อเท่าไหร่อาจารย์
ตอนนั้นผมไปที่สายปะตองแล้วมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง ทีนี้กุมารทองมันตั้งอยู่บน
ตั้ง บนหิ้ง
ตู้เย็นตู้เย็น
เอาบนหิ้ง
บนตู้เย็นร้านค้าร้านค้า
ครับผม
ตั้งอยู่บนตู้แช่
แล้วยังไง
แล้วก็ถามเขาว่า
ครับ
กุมารนี้ป้าขายไหมตัวเท่าไหร่
ครับ
ผมก็บอก ป้าก็บอกว่าไม่รู้จะขายเท่าไหร่ยังไงเพราะว่าใช้มานานละ
ใช่คือบูชามานานแล้วแหละซื้อเท่าไหร่ครับอาจารย์
บูชา ตอนนั้นซื้ออยู่3,500
ซื้อ 3,500 นะเพื่อนๆกุมารทองอาจารย์เนนขนาด5นิ้วนะซื้อแค่ 3,500 อาจารย์ปล่อยไปเท่าไหร่อาจารย์
ขายได้ตอนนั้นขายคนจีนไป
ขายคนจีนขายต่างชาติไป
ตอนนั้นกำลังแรงๆเลย
แรงๆเลยนะอาจารย์
50,000น่าจะ50,000 58,000ใช่
โอ้อันนี้ท่วมสุดนะท่วมจริงๆนะเป็นเขาเรียกว่า ช็อตมหัศจรรย์
ช็อต
ทุกคนแหละเซียนพระเรานะ หรือว่าคนเล่นพระเนี่ยจะมีช็อตมหัศจรรย์ช็อตแบบเขาเรียกว่าช็อตท่วม แล้วมันจะมีอีกช็อตหนึ่งที่ลืมกันไม่ลงเลยคือช็อตโดนพระเก๊หรือโดนโกง หรือโดนแบบของเก๊แบบเจ็บแสบอาจารย์มีไหมแบบโดนเก๊แบบเฉียบๆอย่างเงี้ย
โอ้ เยอะ
เยอะเนาะ
เยอะครับ
ถ้าเปิดหลังนี่คือแผลเต็มหลัง
แผลเต็มหลังโดนเสียบ
อันนี้นะไม่อยากจะคุยเป็นแอดมินโดนโจรโกงในห้องแอดมินกลุ่มอาจารย์เนนด้วย
8,000 บาทครับ
8,000 บาท
เรื่องของเรื่องคือเราจะร้อน
คือมันมีทุกคน
ราคามันแบบหลุด
มีทุกคนนะครับผม
ราคามันหลุดราคามันหลุด
คือสัมภาษณ์อันนี้เป็น EP แรกนะครับผมอาจจะพูดแบบติดขัดบ้างนะอาจารย์ต้าก็ไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมกันมาเลยก็เลยแบบเอาแบบสดๆกันเลยดีกว่าเป็น
ติดขัดมากครับ
EP แรกเดี๋ยว EP 2 EP 3 เราจะมีการพัฒนานะฮะต่อยอดกันไปเรื่อยๆจะ ไปสัมภาษณ์นะครับดาวดังเชียงใหม่นะครับอยากให้ผมไปสัมภาษณ์ใครนะครับผมก็ คอมเมนต์กันเข้ามาฝากติดตามเพจแจ็คเชียงดาว FC ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ